การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านการเงินการบัญชีของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบลักษณะการประเมินตนเอง ตามคู่มือแนวการปฏิบัติผลการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีของสถานศึกษา ที่ปฏิบัติตามระบบควบคุมทางการเงินของหน่วยงานย่อย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยจัดให้สถานศึกษาทำการประเมินตนเองภายในเดือนกรกฎาคมของทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทราบว่าการปฏิบัติงานที่สถานศึกษาดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน ครบถ้วนถูกต้องตามข้อกำหนดของกฎหมาย ระเบียบ หลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติทางราชการ ตลอดจนนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้ครบถ้วนถูกต้อง ลดความผิดพลาดที่อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่เงินของทางราชการ โดยจะแบ่งแบบฟอร์มทั้งหมดออกเป็น สาม แบบ แบบ สองห้าสี่สี่ขีดหนึ่ง แบบ สองห้าสี่สี่ขีดสอง และแบบ สองห้าสี่สี่ขีดสาม แบบ สองห้าสี่สี่ขีดหนึ่ง แบบประเมินการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยระบุชื่อโรงเรียน สังกัด และวันที่ จะขออนุญาตสมมุติ ระบุชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านกอไก่ สังกัด สพป.สุรินทร์ เขตหนึ่ง เพียงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะขอยกตัวอย่างบางรายการแบบ สองห้าสี่สี่ขีดหนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษามีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ถ้าสถานศึกษามีการจัดทำให้ใส่เครื่องหมายถูก ถ้าไม่มีให้ใส่เครื่องหมายผิด ข้อ หนึ่งจุดสอง มีคำสั่งหรือบันทึกแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ถ้ามีให้ใส่เครื่องหมายถูก และท่านสามารถใส่เลขที่ของคำสั่ง วันเดือนปีของคำสั่ง และเรื่องของคำสั่งที่บันทึกเพิ่มเติมได้ เมื่อท่านทำการประเมินครบทุกประเด็นทั้ง สิบ หัวข้อหลักแล้ว ให้ลงชื่อผู้ประเมิน ซึ่งได้แก่ เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่บัญชี และผู้อำนวยการสถานศึกษา แบบ สองห้าสี่สี่ขีดสอง แบบสรุปผลการประเมินการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สถานศึกษาระบุชื่อโรงเรียน สังกัด และจำนวนนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ สถานศึกษามีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยอ้างอิงแบบ สองห้าสี่สี่ขีดหนึ่ง ให้ท่านคลิกที่เครื่องหมายดรอปดาวน์ โดยคลิกที่เลข สอง โดยไม่ต้องทำการกรอกคะแนนแต่อย่างใด หากสถานศึกษาไม่มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ท่านคลิกที่เลข ศูนย์ โดยสถานศึกษาต้องทำการประเมินให้ครบทั้ง สิบ ประเด็นหลัก กรณีโรงเรียนไม่มีเงินฝากธนาคารกระแสรายวัน ให้ท่านคลิกที่ N ทับ A ในข้อ สองจุดสี่ ข้อ หกจุดห้า ข้อ เจ็ดจุดสอง และข้อ เจ็ดจุดสี่ ค่ะ โดยเมื่อท่านคลิกแล้ว คะแนนจะขึ้นเป็นคะแนนเต็มให้ท่านค่ะ กรณีโรงเรียนไม่มีเงินฝากประกันสัญญาที่นำฝากเขต ให้ท่านคลิกที่ N ทับ A กรณีโรงเรียนไม่มีการยืมเงิน ให้ท่านคลิกที่ N ทับ A ทุกข้อ เมื่อท่านทำการประเมินทั้งหมดแล้ว จากนั้นคะแนนรวมทั้งหมดจะปรากฏในช่องรวมทั้งสิ้น ด้านล่างสุด และลงชื่อผู้ประเมินให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นในแบบ สองห้าสี่สี่ขีดสอง ที่ท่านได้ทำการกรอกข้อมูลไปแล้ว จะไปแสดงผลอัตโนมัติในแบบ สองห้าสี่สี่ขีดสาม ค่ะ โดยผลการประเมินจะแบ่งเป็นสี่ระดับดังนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในประเด็นต่างๆของแบบประเมินนี้จะช่วยให้สถานศึกษาได้เข้าใจในการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีมากขึ้น หากท่านใดมีข้อสงสัย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถติดต่อได้ที่หน่วยตรวจสอบภายใน สพป.สุรินทร์เขตหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ